สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องวิวเจ้าค่ะ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแมวแสนซนนั้นเราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมขอทำความสะอาดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมสกปรกมากเลยครับ ผมจะต้องไปทำความสะอาดก่อนนะ ขอตัวก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะ
เอ้ย ฉันก็ทำความสะอาดของฉัน เอออะไรอ่ะ ฉันน่ะทำความสะอาดอ่ะ ขอตัวก่อน โอ้ย ไอ้เรา อ้าย อืม ไอ้เราก็อยากจะทำความสะอาดเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้ อยู่แถวนี้ เอ๊ะ น่างงจริงๆ มันเป็นอะไรล่ะ โอ้ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ ฉันจะจัดการมันให้ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ฉันจัดการได้หมดเลย เฮ้ย ทำอะไรของเราขอทำความสะอาดหน่อยนะเว้ย เอ้ยก็แกขึ้นมาทำไมวะ เออลงไปเออดีโอ้ยไอ้ มันอะไรกันเลย มันมีอะไรทำให้เราตกใจได้ เราขอพิสูจน์หน่อยแล้วกัน มันเป็นอะไรกันแน่ฮะ มันอยู่ตรงโน้นมันอยู่ตรงโน้น ไปไปก่อนไปดูก่อน
อะไรกันล่ะฮะ เหมือนกันเลยฉันก็เห็นเหมือนกันแหละว่ามันอยู่ตรงนั้น อ้าว ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าใครมันเอาอะไรมาอยู่แถวนี้ เหมือนกันนะอยากรู้จังเลย ช่วยบอกหน่อยได้ปะ เป็นอะไรนะ เอ๊ะ ทำไมเอ้ยวะ งงว่าไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้เอง ฉันจะเอามันให้ได้เลยเดี๋ยวนี้แกจะหายไปไหนฉันต้องจัดการมันให้ได้ เอามาเอามาตรงคนของฉันก่อนฉันจะต้องเอาก่อนคนอื่นอย่าห้ามอย่ามายุ่งนะ ไอ้ ต้องขึ้นนะต้องขึ้นนะอ้าขึ้นหน่อยไหมอ้าขึ้นดีกว่า ต้องเอามาเป็นของฉันให้ได้ ฉันต้องการมงกุฎ
เฮ้ยหนีก่อนเว้ย อะไรกันน่ะ แค่มงกุฎอันเดียวก็แย่งกันอยู่ได้แหม แย่งกันทำไม อ้าวนี่คือศิลปะการต่อสู้ของพวกเราทุกคน ดูเลยเราจะต่อสู้ให้พวกคุณดู กัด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  อ่า อ่าอย่าไปจมูกอย่าไปจมูกเขี่ยจมูกเขี่ยเลยดีดดีดเดี๋ยวดีดดิ อะไรกัน แค่นี้ไม่มีความอดทน เฮ้ยอย่าดิอย่าดิ เออ นี่คือศิลปะชั้นสูงอ้าถีบหน้าเลย เฮ้ยหางอะไรวะหางอะไรวะเนี่ยกระดิกไปกระดิกมาจะขอเล่นหน่อยได้ไหม ไอ้หางมึงนี่น่าเล่นจริงๆ เล่นหางหน่อยก็ไม่ได้ถ้าเป็นเล่นตัว เนี่ยเก๋าให้ดูเลยไอ้จะชอบไปชอบไป เฮ้ย ไปเล่นหางเขาที่บอกว่าอย่าไปเล่นหางเขา มาเล่นกับฉันนี่ถ้าแกอยากเล่นน่ะ ฉันจะสอนแม่ไม้มวยไทยให้ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว เผ่าพันธุ์ของพวกเราต้องฝึกการต่อสู้เพื่อที่จะไล่หนูหนูเป็นศัตรูร้ายของพวกเราเจ้านายไม่อยู่เราต้องเก็บหนูให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวมิฉะนั้นเจ้านายก็จะ ไอ้นี่คือศิลปะของพวกเราเข้าใจไหมนี่ เข้าข้างๆก็ได้ตบหน้าตบหน้าเอ้ยขึ้นไปก่อนดีกว่า เฮ้ย สนุกจังเลยว่ะ ไอ้ชุบไปก็ต้องมาชุบกัดเลยนี่ บอกแล้วไงเราต้องปั้มกันก่อนไอ้ โอ้ยไอ้การกัดคอกูเอาเบาๆแค่หยอกกันโอ้ย เอ้ยมึงเอาจริงไง ชิบหาไอ้ไหลวะนี่ กูกัดมึงอยู่อย่างเนี้ย กูกัดมึง กูกัดคอมึงกูกัดคอมึงกูกัดคอมึงไงไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ปวดคอแล้วกัดก็ถีบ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 เลยฮะฮะเอาจริงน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 ะเอาจริงกัดกัดกัดเอาจะถีบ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 นะ เอาจริงนะเอาจริงเอาจริงเอาจริงนะเอาจริงเอาจริงเอาจริงนะเอาจริง โอ้ยพี่สาวทำอะไรจ้านาฉันก็แค่เล่นหยอกธรรมดาไม่ได้ ข้าเห็นพวกเองหยอกกันแล้วข้ามันไส้ยังเลยเนี่ยข้ามันไส้ยังเลย อายเล่นด้วยเอ้ยเกาะหัวมึงเลยไอ้เปียก ไอ้ตัวเล็ก โอ้ยคันจังเลย ลูกจ๋าลูกมากินอาหารลูกเหนื่อยกันหรือยังคะ มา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 เจ้านายใจดีให้อาหารเราแล้วมาลูกมาวันนี้แมวมีความสุข แมวไม่ทุกข์แมวก็สนุก มาเลยมากินอาหารกันลูกมา โอ้ยลูกกินเก่งจังเลยลูกเดี๋ยวลูกก็โตแล้ว แม่จะให้ไม่ให้นมกินแล้วนะแม่จะเอาบอระเพ็ดเนี่ยตะบองบอระเพ็ดทานมแล้วนะ เวลาลูกกินอ่ะลูกก็ขม ลูกก็จะได้ไม่กินนมแม่แม่รู้สึกเจ็บปวดเจ็บปวดนมดูดกันทีห้าตัวโอ้ยมันจะไหวแล้วแบบนี้มันจะไหวเลยเยิง เออเออแม่ครับแม่ครับหนูหนูอร่อยจังเลยแม่ครับไอช็อกโกแลตนี่แม่โอ้ยเจ้านายก็ใจดีจังเลยนะเอาช็อกโกแลตมาให้เราทุกวันเลย หนูอยากกินพวกเอ่อสปาเกตตี้พวกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าแล้วก็พวกอ่า อ่าฮอตผับ พวกอะไรร้อนๆมั่ง กินอาหารเม็ดทุกวันหนูก็เบื่อเหมือนกันนะเนี่ยเริ่มเบื่อแล้ว ลูกเบื่อทำไมล่ะคะเดี๋ยวลูกๆไม่โตนะ เจ้านายก็บอกว่าถ้าโตแล้วให้พวกเธอไปจับหนูนะเข้าใจไหม แม่น่ะจับได้ทุกวันเลยลูกหนูวันก่อนวันนี้ได้หนูตัวใหญ่แต่แม่ไม่กินแม่ปล่อยให้มันเน่า อ๋อแม่ครับ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
แม่ปล่อยมันเน่ามา
กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย